และนี่คือชั้นพรีเมียมอีโคโนมีของสายการบิน Emirates A380 เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ หลังจากขึ้น boarding เสร็จแล้วก็จะมีwelcome drink มาเสิร์ฟคล้ายกับ Business Class ของสายการบิน Emirates เลย หลังจากบอร์ดมาได้สักพักเราก็จะได้ดูวิดีโอ safety ของสายการบินนะครับ ซึ่งหน้าจอเป็นหน้าจอภาพแบบ HD คมชัดแบบชัดมากๆ หลังจากนั้นลูกเรือก็เอาผ้าร้อนมาให้นะครับ ซึ่งคล้ายกับ Business Class เลย อันนี้ก็ take off แล้ว อันนี้เราจะบินจากมิลานไปดูไบนะครับ อันนี้รายอาหารก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เราเลือกเป็น chicken ไปนะครับ วันนี้ flight time ก็จะประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้เป็นอาหารก็จะมีเป็นสลัดนะครับ อาหารแล้วก็เป็นไก่ย่างนะครับ legroom กว้างมาก อันนี้เราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็เลยมานั่งอีกที่หนึ่งเพราะวันนี้ flight ค่อนข้างโล่ง อันนี้เราให้ดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็คือค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็มีhand cream ด้วย อันนี้ระหว่างแบบทานเสร็จ คือนอนคนเดียวทุกคนคือกว้างแบบกว้างใหญ่มาก แล้วก็ผู้โดยสารก็ไม่ค่อยมี แล้วก็ระหว่าง flight ก็มีลูกเรือมาเติมอาหาร อันนี้เป็นอาหาร light bite นะครับ ก่อน land ซึ่งก็จะมีเป็นแบบแซนด์วิชแล้วก็ขนม เรา land แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลดระดับสู่ท่าอากาศยานนานาชาติดูไบนะครับ ซึ่งที่ผ่านมา 5 ชั่วโมงครึ่งคือแบบดีมาก service ก็คือ service ทั่วถึงนะครับก็จะเป็นแบบอาหารที่หลังจาก take off แล้วก็เป็นก่อน land 1 ชั่วโมงเขาจะเสิร์ฟแบบมีอาหารว่างอีกหนึ่งก็คือมีพร้อมอาหารว่างพร้อมกับขนมหวานอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า service ดีระหว่าง flight ก็มีเสิร์ฟแบบน้ำเสิร์ฟแบบน้ำผลไม้อะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างดีมาก แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยคือคนคือมันสามารถพับนี้ได้ แล้วก็ตัวเบาะมันก็มินรู้สึกว่าเอนน่าจะได้เท่าประมาณ economy แต่ว่าด้วยตัวพื้นที่ของเก้าอี้เนี่ยมันค่อนข้างกว้างกว่า แล้วก็มีความพรีเมียมมากกว่า ด้วยทั้งอาหารด้วยทั้งอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวรอมินบินกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่า flight อีก flight หนึ่งจากดูไบไปกรุงเทพเนี่ยเป็นยังไง วันนี้เราก็จะบินกลับไทยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดูไบ เราจะมาให้ทุกคนดูว่าพรีเมียมอีโคโนมีจากดูไบไปกรุงเทพเนี่ยเป็นยังไง อาหารเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามดูกันเลย ขึ้นมาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็น welcome drink วันนี้เลือกเป็น orange juice ไป แล้วก็ตรงข้างหน้านี้ก็จะมีแบบน้ำเปล่าให้ แล้วก็เป็นsafety instruction นะครับ ระหว่างรอเครื่อง take off นะครับ อันนี้จากดูไบไปกรุงเทพแล้วได้ผ้าร้อนมานะครับ วันนี้นั่งติดหน้าต่าง เครื่อง A380 แบบใหญ่มากนะครับทุกคนดู อันนี้เป็น วิดีโอ safety เหมือนเดิมครับ
We are in the air. Should you drop your device, please do not rush to find it. We will be more than happy to help, and this could avoid moving the seats.
ระหว่างรอ take off นะเครื่องต่อแถวกันเยอะมากแล้วเรากำลัง take off เลยกรุงเทพแล้ว วันนี้เลือกเป็นไก่เหมือนเดิมนะครับ ไม่พ้นจากไก่เพราะมีไก่กับ beef เราไม่ทานเนื้อนะครับ อันนี้ของเพื่อนก็จะเป็นข้าวกุ้งท้องฟ้านะครับ อันนี้คือไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาเลย ก็คือ land แล้วก็จะเป็นคล้ายๆกันถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะครับ บาย